คุยให้เคลียร์ของเราในวันนี้จะไปในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเพื่อไปดูการบริหารจัดการน้ำในช่วงของฤดูฝนนะครับเราจะไปพูดคุยกันนะครับกับทางด้านของหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานโครงการชลประทานกำแพงเพชรนะครับคุณสุรพลแสงคำพันธ์ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเรากันแล้วท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมหัวหน้าครับเริ่มถามกันเลยแล้วกันนะฮะถามถึงสถานการณ์น้ำกันสักนิดหนึ่งครับเพราะว่าตอนนี้เราเข้าสู่ฤดูฝนแล้วสถานการณ์ในพื้นที่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมและผู้ฟังนะครับเนาะที่ติดตามนะครับในส่วนของที่จังหวัดกำแพงเพชรครับวันนี้คือผมเองได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานที่สี่นะครับมอบหมายให้ ให้ข้อมูลนะครับในเรื่องของการบริหารน้ำในของกำแพงเพชรนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตนะครับว่า พื้นที่กำแพงเพชรเราเนี่ยนะครับเนาะเพื่อเพื่อให้ผู้ชมผู้ฟังเนี่ยได้ทราบว่ากำแพงเพชรเราเนี่ยนะครับมีพื้นที่เนี่ยนะครับประมาณห้าล้านกว่าไร่นะครับมีพื้นที่การเกษตรประมาณสามล้านกว่านะครับ
ครับ
มีพื้นที่ป่าพื้นที่ป่าไม้เนี่ยประมาณหนึ่งล้านเศษนะครับและแต่มีพื้นที่แหล่งน้ำเนี่ยนะครับประมาณเก้าหมื่นกว่าไร่ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของของพื้นที่กำแพงเพชรนะครับนะครับ แต่ว่าเป็นความโชคดีของกำแพงเพชรเรานะครับพื้นที่กำแพงเพชรเราเนี่ยนะครับ มีแม่น้ำปิงนะครับแม่น้ำปิงเนี่ยซึ่งมีความยาวนะครับประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดกิโลเมตรเนี่ยนะครับตั้งแต่อำเภอโกสัมพีถึงอำเภอ ขานุเนี่ยนะครับประมาณความยาวเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดกิโลเมตรเศษเนี่ยนะครับถือว่าเป็นความโชคดีที่มีแม่น้ำเนี่ยครับผ่าเขาเรียกว่าผ่าจังหวัดเลยแบ่งแบ่งจังหวัดเป็นเป็นสองซีกซีกซ้ายซีกขวานะซีกซ้ายซีกขวานะครับเนาะ ซีกซ้ายซีกขวาเนี่ยหมายความว่าถ้าซ้ายหรือขวายังไงนะหมายความว่า เราหันหน้าตามน้ำไหลนะครับนะครับก็คือซีกซ้ายเนี่ยเขาเรียกว่าซีกตะวัน ซีกตะวันออก นะครับซีกตะวันออกเนี่ยก็คือจะเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่ารับน้ำจากแม่น้ำปิงเนี่ยนะครับนะครับ ไหลเทไปสู่พื้นที่รอยต่อพื้นที่ติดต่อเนี่ยก็คือพื้นที่พิษณุโลกสุโขทัยพิจิตรและนครสวรรค์นะครับอันนี้คือฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวาของแม่น้ำปิงเนี่ยก็คือฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับจะเป็นพื้นที่ที่เราติดเขตจังหวัดตากและจังหวัดนครสวรรค์นะครับและอุทัยนะครับบางส่วนเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้าง ที่ราบสูงที่ราบสูงและเชิงเขานะครับนี่คือสนามภูมิประเทศของประเทศเรานะครับตอนนี้ว่า ในช่วงของการบริหารน้ำเนี่ยฤดูฝนเนี่ยนะครับทุกคนคงทราบดีว่า ประเทศไทยเรานะครับผ่านช่วงของฤดูแล้งเนี่ยพระปกฤดูแล้งเนี่ยนะครับห้าหก ที่ผ่านมาเนี่ยหกห้าที่ผ่านมานะครับนะถือว่าเราประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการน้ำในภาพรวมทั้งประเทศก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าความโชคดีว่าในช่วงของ ฤดูแล้งที่ผ่านมานะครับเราจะมีน้ำต้นทุนที่ยังเก็บไว้ในในแหล่งเก็บกักต่างๆไม่ว่าจะของชลประทานก็ดีของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ดีเนี่ยนะครับยังพอมีที่จะบริหารจัดการได้ในช่วงฤดูฝน นะครับก็เลยถือว่าเป็นเรียกว่าทุนเดิมและการทุนเดิม
ครับ อืมอืม
ทุนเดิมอยู่นะครับ
ครับ
นี้นี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยของประเทศไทยแล้วนะเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา นะครับ ที่ผ่านมาในในภาพรวมนะครับตอนนี้เรามาพิกัดในกำแพงเพชรของเรานะครับนะครับ ที่ผมนำเรียนมาแล้วว่ากำแพงเพชรเนี่ยนะครับถือโชคดีว่าเรามีแม่น้ำปิงเนี่ยนะครับ แบ่งซีกซ้ายซีกขวานะครับ ส่วนซีกซีกซ้ายของแม่น้ำปิงเนี่ยเราไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่เขตชลประทานเกือบทั้งหมดเลย นะครับ เราใช้น้ำจากน้ำลงทุนจากเขื่อนภูมิพลเป็นหลักนะครับ เป็นหลักแล้วก็ในพื้นที่เนี่ยเราก็มีแหล่งน้ำธรรมชาติอยู่นะครับ มีทั้งบ่อบาดาลมีทั้ง บ่อน้ำตื้นบ่อน้ำตกสระต่างๆเนี่ยฝั่งซ้ายไม่ค่อยห่วงนะครับ แต่ฝั่งฝั่งขวาเนี่ยฝั่งตะวันตกเนี่ยน่าเป็นห่วงเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่ที่ราบสูงนะครับเชิงเขาเนี่ยนะครับ และเราไม่มีแหล่งน้ำที่เก็บ
ครับ
ครับ
กักไว้ถึงแม้จะมีถึงแม้จะมีก็มีน้อย เรามีแอ่งน้ำอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะครับขนาดกลางที่กรมชลสร้างไว้แค่สองแห่ง ก็ถือว่าบริการได้พื้นที่แค่แค่แคบๆเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าที่ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นที่นอกเขตชลประทานเนี่ยเราต้องใช้อาศัยน้ำฝนเป็นเป็นเป็นน้ำในการทำการเกษตรเป็นส่วนใหญ่นะครับนะครับ
ครับ
ครับ
ครับผมก็ตอนนี้เนี่ยในพื้นที่ของเราก็มีการบริหารจัดการกันเรามีการกำชับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรกันบ้างไหมครับในเรื่องของการเตรียมรับมือในครั้งนี้ครับ
ครับ
คือในการรับมือนะครับก็ในส่วนของท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับ แล้วก็ท่านผู้ว่าการสำนักงานที่สี่เนี่ยแล้วก็หน่วยงานชลประทานเนี่ยเราก็มีการประชุมร่วมนะครับประชุมร่วมเพื่อจะมีการติดตามสถานการณ์นะครับ ซึ่ง ทุกภาคส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นส่วนของราชการส่วนของ อุตสาหกรรมส่วนของเกษตรกรเนี่ยคงทราบดีว่าจากสื่อนะจากสื่อเนี่ยกรมอุตุนิยมได้ประกาศแล้วว่า ปีนี้นะครับฝนเนี่ยจะน้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าคาดหมายไว้ว่าจะมีฝนทิ้งช่วงเนี่ยนะครับในช่วงของเดือนมิถุนายนกรกฎาคมตามข้อมูลของกรมอุตุที่ที่ได้ออกทางสื่อไปแล้วนะครับอันนี้
ครับ
ข้อมูลเหล่านี้ประชาชนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรเนี่ยทราบดี ทราบดีนะครับนะครับคำนิยามของฝนทิ้งช่วงเนี่ยหมายความว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับจะมีฝนตกเนี่ยนะครับน้อยกว่าหนึ่งมิลลิเมตรเนี่ยสิบห้าวันติดต่อกัน อันนี้ก็เรียกฝนทิ้งช่วงนะครับก็คาดการณ์ว่าจะประมาณปลายเดือนมิถุนาถึงกลางประมาณเดือนกรกฎาคมก็คือจากนี้ไปเนี่ยนะครับแต่ช่วงนี้กำแพงเพชรเรานะครับถือว่าโชคดีนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านนะมีฝนตกต่อเนื่องนะครับตกบ้างมั่งน้อยมั่งนะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าในรอบของ ต้นเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับมีฝนตกหนัก วัดได้ที่สถานีตรวจวัดที่อำเภอพังกระต่ายเนี่ยประมาณเจ็ดสิบสามมิล
ครับ
ถือว่าเป็นฝนตกหนักพอสมควรเลยแต่ว่าในภาพรวมทั้งทั้งจังหวัดเนี่ยก็ถือว่าตกกระจายทั่วไป
ครับ
ฝนเหล่านี้นะครับทำให้ทำให้พื้นที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับ ที่มีการเตรียมการเพาะปลูกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนาข้าวเรื่องของพืชไร่เนี่ยครับก็มีการเพาะปลูกนะครับตามตามน้ำทุนตามน้ำทุนของตัวที่มีอยู่เฉพาะนาข้าวเนี่ยนะครับในเขตชลประทานแล้วก็ใช้น้ำฝนนะครับแล้วก็น้ำชลประทานสนับสนุนให้ส่วนนอกเขตเนี่ยนะครับก็ใช้น้ำฝนเนี่ยนะครับหรือน้ำของเกษตรกรที่มีแหล่งของตัวเอง
อืม ครับ
ที่ผมนำเรียนคือทั้งบ่อตอกบ่อว่าด้าน
ครับ
นะครับบ่อน้ำตื้นสระเนี่ยเขาก็พยายามคือคือต้องเข้าใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูฝนครับเกษตรกรเนี่ย ใช้ข้อมูลทางทางสื่อก็ดีนะครับทางหน่วยงานหน่วยงานราชการ
ครับ
นะครับประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องเนี่ยทำให้เกษตรกรมีความมั่นใจและตัดสินใจที่จะเพาะปลูกโดยที่ให้เสี่ยงน้อยที่สุดกับกับ
อืมครับครับ อืม ครับครับครับ
ที่จะเกิดผลผลลัพธ์ตัวเกษตรกรเองอันนี้คือเป็นการเชื่อมโยงด้านข้อมูลต่างๆกันเราใช้เทคโนโลยีใช้การสื่อสารเนี่ยค่อนข้างจะเกิดประโยชน์สูงสุดในในการบริหารจัดการนะครับ
ครับ อืม
ครับผมหัวหน้าครับอยากจะบอกอะไรถึงประชาชนหรือการ
นะครับ
อืมอืม
ทำความเข้าใจเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้บ้างไหมครับ
ก็คือในส่วนนี้ครับทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยครับทุกภาคส่วนเนี่ยครับที่เกี่ยวข้องโดยตรงหรือเกี่ยวข้องแบบต่อเนื่องนะครับหรือทางอ้อมเนี่ยนะครับก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเข้าใจ เข้าใจถึงหนึ่งธรรมชาติ ธรรมชาติที่เราเขาเรียกว่าต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้นะครับเพราะเราเราผ่านแล้งมาแล้งปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าทุกคนเนี่ยนะครับประสบความ ค่อนข้างจะเรียกร้อนสูงสุดในในรอบสามสิบปีห้าสิบปีก็ผ่านมาก็ว่าได้นะครับแต่ในช่วงของฤดูฝนเนี่ยนะครับก็อยากให้น้องเกษตรกรต้องต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้เข้าใจธรรมชาตินะครับธรรมชาติแล้วก็บริหารจัดการโดยเฉพาะเรื่องการเพาะปลูกเนี่ยเราก็เป็นห่วงภาครัฐนะครับเป็นห่วงมากเลยว่าแต่ทั้งนี้นะครับเราไม่สามารถจะไปเขาเรียกว่าจับมือเกษตรกรได้จับมือพี่น้องเกษตรกรได้ว่าจะปลูกนะหรือปลูกนะนะครับแต่ว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจะให้ข้อมูลด้าน ข้อมูลที่เป็นจริงนะครับแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับและผู้นำชุมชนเนี่ยท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยนะครับช่วยกันสัมพันธ์และตัดสินใจด้วยว่าเกษตรกรเองจะเป็นผู้ตัดสินใจเองว่าเราจะทำหรือไม่ทำอย่างไรนะครับอันนี้คือ
อืม
ร่วมร่วมกันร่วมกันตัดสินใจร่วมกันนะครับร่วมกันนะครับเพื่อนะครับเพื่อลดภาระให้กับภาครัฐ
ครับผม อ่า
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า
ครับ
พี่น้องเกษตรกรนะครับไม่ทราบข้อมูลนะครับที่ที่ ที่จริงนะครับแล้วก็ตัดสินใจเนี่ยก็ผิดพลาดขึ้นมานะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าคงปฏิเสธไม่ได้ว่าภาครัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องเข้ามา
ครับ
ในการช่วยเหลือนะครับในการช่วยเหลือก็จะเป็นเขาเรียกว่าใช้งบประมาณแผ่นดินเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับอันนี้ก็แต่ว่าเราก็พยายามจะสัมพันธ์ให้ให้มีผลกระทบน้อยที่สุดนะครับนะครับ
อ่าครับผม ครับผม และระหว่างนี้ครับเรามีการใช้เครื่องมือเครื่องจักรในการอ่าเขาเรียกว่า เพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำ
อืม
กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำอะไรอย่างไรกันบ้างไหมครับในพื้นที่
ขอในพื้นที่นะครับช่วงนี้ก็คือเป็นนโยบายของท่านอธิบดีกรมชลประทานนะครับแล้วก็กนชนะครับอนุกรน้ำแห่งชาติเนี่ยเขาก็ทราบว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับโดยเฉพาะกรมชลประทานนะครับ ในพื้นที่เนี่ยครับช่วยกำจัดเขาเรียกว่าสิ่งกีดขวางทางน้ำนะครับทุก ทุกลำคลองนะครับไม่ว่าจะเป็นลำคลองสายหลักลำคลองสายรองนะครับพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ขอความร่วมมือกับท้องที่ท้องถิ่นนะครับแต่ละพื้นที่เนี่ยช่วยกันช่วยกันบริหารจัดการนะครับเพราะว่า เราคงไม่อยากให้มีเขาเรียกว่าสิ่งกีดขวางเวลาเขาเรียกว่าน้ำมาเนี่ยครับเพราะว่า ฝนเนี่ยนะครับเป็นเป็นสิ่งที่ที่เราติดตามกันเนี่ยฝนช่วงสามปีสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับฝนตกจะตกไม่เหมือนอดีต
ครับ ครับ
คือตกไปประเภทว่าเขาเรียก ความขวัญนะฮะ
ครับ
ครับผม
น้ำมีอะไรปุ๊บลงมาเลยปุ๊บเนี่ย
อืม
น้ำส่วนมากเนี่ยพอตกเยอะๆนะครับการที่จะ
ครับ
อืม
เขาเรียกว่าระบายเนี่ยนะครับถ้าเจอสิ่งกีดขวางเนี่ยนะครับก็จะเกิดให้เกิดปัญหากับพื้นที่ข้างเคียงอันนี้คือสิ่งที่ทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็พยายามเล็งเห็นแล้วก็ทำกันมาต่อเนื่องครับทำต่อเนื่องนะครับทั้งช่วงที่
ครับผม
ช่วงฤดูแล้งก็ทำนะครับช่วงฤดูฝนก็ทำนะขณะนี้ก็ยังทำอยู่นะครับเพราะว่าวัชพืชสิ่งกีดขวางเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำแล้วนะครับจะไม่มีมาเลยนะครับมันจะมีมาแบบธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องทำต่อเนื่องนะครับทำต่อเนื่องอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณท่านมากเลยนะครับ ที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการของเราเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เป็นเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรจะได้
ครับ
กำแพงเพชร
ร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันในการเตรียมรับมือหน้าฝนปีนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอ่ะนั่นเป็นข้อมูลในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
สวัสดีครับ อืม ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าโครงการชลประทานเนี่ยเขามีการร่วมมือกับภาคประชาชน แล้วก็มีมาตรการ สิบสอง มาตรการของกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับที่จะ
อืม ครับ
บริหารจัดการหน้าฝนในปีนี้ เพราะหน้าฝนในปีนี้จะแตกต่างจากหน้าฝนปีที่ผ่านมา
ครับ
หนึ่ง เขาคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำจะน้อยกว่าปีที่ผ่านมา
อืม
สอง จะมีช่วงที่มีฝนทิ้งช่วงประมาณเกือบหนึ่งเดือนเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่มีการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้น้ำเนี่ยมีเพียงพอกับการทำทุกกิจกรรมนั่นเองครับ
อืม อุปโภคบริโภคและเพื่อใช้ในการเกษตรนะคุณผู้ชมครับ
อืม ครับ
เราต้องร่วมด้วยช่วยกันไม่ใช่แค่พื้นที่ของกำแพงเพชรเท่านั้นนะฮะ ทั่วทั้งประเทศเลยในช่วงนี้นะครับเดี๋ยว
อ่าถูกต้อง